สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำถั่วเขียวต้มน้ำขิง พร้อมวิธีการต้มถั่วยังไงให้ถั่วของเราเปื่อยนุ่มเร็ว โดยที่ไม่ต้องแช่น้ำข้ามคืน และที่สำคัญคือไม่เปลืองแก๊สด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำถั่วเขียว 500 กรัมนำมาล้างด้วยน้ำนะคะ นำมาซาวน้ำ เลือกเม็ดที่ลอยขึ้นมานะคะ ก็เป็นเม็ดที่ฝ่อที่เสียเก็บออกให้หมดเลยนะคะ ล้างเสร็จแล้วเราก็นำไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นวิธีการคั่วถั่วเขียวเพื่อลดเวลาในการต้มนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่ถั่วเขียวที่เราล้างทำความสะอาดพักไว้ให้สะเด็ดน้ำใส่ลงไป จากนั้นจุดแก๊สขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ไฟกลางค่อนแรงในการคั่วประมาณ 5 นาทีเพื่อให้ถั่วของเราแห้งนะคะ ค่ะหลังจากที่เราคั่วมาเรื่อยๆครบ 5 นาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเปลี่ยนในการใช้ไฟกลางค่อนอ่อนคั่วไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ 10 นาที ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการคั่ว 10 นาทีค่ะ ค่ะพอเราคั่วถั่วมาเรื่อยๆด้วยไฟกลางค่อนอ่อนใกล้ถึง 10 นาทีแล้วนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะตั้งหม้อใส่น้ำลงไป 3 ลิตร ต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำถั่วที่เราคั่วเสร็จเทใส่ในหม้อเลยนะคะ นี่นะคะ ทยอยใส่ลงไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ช้อนสแตนเลสลงไป 2 คันนะคะ คุณสมบัติของช้อนสแตนเลสก็จะช่วยนำความร้อนได้ดี และจะทำให้ถั่วของเราเปื่อยนุ่มเร็ว จากนั้นเราจะปิดฝาหม้อ แง้มฝาหม้อไว้นิดนึงนะคะ ต้มต่อด้วยไฟแรงประมาณ 20 นาทีค่ะ ระหว่างที่เรารอให้ถั่วของเราต้มครบเวลานะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของขิงแก่ค่ะ วันนี้ก็จะใช้ประมาณ 1 แง่งนะคะ เพื่อนๆจะใช้เยอะกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะนำช้อนมาขูดเพื่อเอาเปลือกออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ ขูดเปลือกเสร็จแล้วเราก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำมาหั่นเป็นแว่นๆค่ะ หรือจะทุบก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ หั่นเป็นแว่นๆนะคะ เดี๋ยวจะลองนำสากหินมาทุบดูค่ะ เพื่อที่เราจะได้ตัวยาเยอะที่สุดนะคะ จะใช้ทุบก็ได้หรือจะหั่นแว่นก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับถั่วเขียวของเราก็ต้มครบเวลา 20 นาทีแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาตักเช็คดูนะคะ ว่าถั่วของเราสุกนิ่มได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วหรือยังค่ะ โดยการตักขึ้นมาดูนะคะ แล้วก็ใช้มือบี้ดูค่ะ ถ้าถั่วของเราละเอียดแสดงว่าสุกใช้ได้แล้วค่ะ ได้ที่แบบนี้เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สแล้วก็ปิดฝาอบไว้ พักไว้ให้ถั่วเย็นสนิทค่ะ ค่ะสำหรับถั่วของเราก็พักไว้ให้เย็นสนิทดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมากรองเอาแต่ถั่วส่วนน้ำเราจะไม่เอานะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการต้มน้ำขิงนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำสะอาดลงไป 1.4 ลิตร ต้มน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำของเราเริ่มเดือดเราก็จะใส่ขิงแก่ลงไปตามด้วยใบเตย ต่อไปก็จะปิดฝาหม้อต้มต่อประมาณ 1 นาทีค่ะ สำหรับน้ำขิงของเราก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลทรายไม่ฟอกสีลงไป 200 กรัม ความหวานเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะคนสักเล็กน้อยเพื่อให้น้ำตาลละลายดีค่ะ พอน้ำตาลของเราละลายดีแล้ว เราก็จะใส่ถั่วลงไปนะคะ ใส่ถั่วลงไปหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้หม้อเดือดอีกรอบค่ะ ถ้ามีฟองเยอะแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถช้อนทิ้งได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับถั่วเขียวต้มน้ำขิงของเราก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะปิดแก๊สยกออกตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับวิธีการทำถั่วเขียวต้มน้ำขิงเมนูง่ายๆอร่อยๆนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปทำกินทำขายสร้างอาชีพได้เลยค่ะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ